เดี๋ยวนี้กฎหมายใหม่ออกมายิ่งแรงกว่าเดิมคือ
ทำไมอ่ะ
เอื้อให้กับหมอเถื่อนเต็มที่เลย
จริงเหรอ
อ้าวยังไงอะพี่
หมอไม่สามารถจะ present ยาหรือว่าอธิบายว่าแบบนี้แบบนี้
เออ
อ๋อ
พูดได้
ใช่
ใช่
พักใบอนุญาตครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองยึดใบเลยยกเลิกการเป็นหมอเลย
โดนยึดนะหมอบางคน
ถ้าหมอเถื่อนมันไม่มีไงพูดให้ตายก็ไม่โดนยึดวอกฎหมายแรงเฉพาะคนที่ทำถูกกฎหมาย
อย่างล่าสุดไปบุกจับหมอเก๊คาคลินิกกำลังฉีดยาให้คนไข้เลยนะป้าคนไข้นี่หน้าถอดสีเลยฮะ
อืม เขาเที่ยวไปตามหาหมอคนนี้ปรากฏย้ายไปหลายคลินิกด้วย
เบื้องต้นคืออะไรมั้ยขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่
คลินิกก็ถูก
คือการจดสถานพยาบาลน่ะมันจดได้หมดแต่ถึงเวลาผู้เปลหมอ
ฮะ
มาสวม
เถื่อนมา
หมอสวม
บางครั้งเจ้าของยังไม่รู้เลยว่าหมอจริงหรือเปล่าเพราะใบปลอม
วันนี้ต้องเอาเจ้าของคลินิกเนี่ย มาพูดคลินิกเถื่อนฮะ
อืม
ที่ตำรวจจะไปจับมากมายเลยนะฮะขอต้อนรับอย่างเป็นทางการขอต้อนรับคุณกฤตเจนพานิชยการกับพี่เอก
ครับ
ณกรค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีนะค
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ะสวัสดีค่
ผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่เอกจะต้องเล่าเรื่องคลินิกเถื่อนเพราะ
ะ
เออ
ตอนนี้โอ้โหหมอเถื่อนเยอะมาก
เขาบอกบางคน จบม หก ก็มาฉีดหน้าละ
เดี๋ยวนี้กฎหมายใหม่ออกมายิ่งแรงกว่าเดิมคือ
ทำไมอ่ะ
เอื้อให้กับหมอเถื่อนเต็มที่เลย
อ้าวยังไงอะพี่
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
เอื้อเต็มที่เลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้หมอไม่สามารถจะ present ยาหรือว่าอธิบายว่าแบบนี้แบบนี้พูดได้
เออใช่
อ๋อใช่ใช่
อืม
ค่ะ
กฎหมาย
ใช่
หมอจะมาจับยาไม่ได้
ถ้าเกิด ถ้าทำแท้งหรือจับได้ปุ๊บไม่เป็นไรยึดตัวไม่ยึดสองปีก็ยังเออ
อืม
กลับมาทำได้ใหม่
ถูกแต่ถ้าพูดในใน TikTok ในต่างยึดใบพักใบอนุญาตครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองยึดใบเลย
โอ้โห
อ๋อหนูเห็นบางคนโดนยึดนะหมอบางคน
ยกเลิกการเป็นหมอเลย
หมาย
อ่ะ
ยกเลิกกันเป็นหมอ
ถึงว่า
อินฟูก็
ใช่
เลย
เลยได้
ยกเลิก
โอ้โห
มาคุย
เลย
ขนาด
เรื่อง
วัน
นั้นเลยเหรอ
สุขภาพ
นี้สมมติ
ใช่
แทน
หมอจะมา
ใช่
เออวันนี้หมอจะมาพูดว่าโบท็อกยี่ห้อนี้แค่พูดก็ถือ
ไม่ได้ไม่ได้ พักใบ
บอก
กล่อง
อนุญาต
สรรพคุณของสินค้าไม่ได้เลยเอาง่าย
ไม่ได้พักเลย ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ถูกไหมไม่ได้เลย
ตอนนี้ตอนนี้ถ้าเกิดเป็นหมอหมอเถื่อนนี่มันเลยฉ่ำเลย
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นหมอเถื่อนมันก็เลยเยอะ
เออพูดได้
งั้นหนูก็พูดได้สิเรื่องโบถงโบท็อกต่างๆ
ใช่ ได้เลยอันนี้
ใช่
เออ
อ้าว
เธอ
พี่เอกสนใจได้นะคะฟิลเลอร์
จริงๆมันควรจะให้คนที่มีความรู้จริงๆมาพูดเนอะ
ใช่
เออ
คือ
แต่ให้คนที่เออ
เออ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คือต้องบอกว่าหลายๆหลายๆข้อกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้อัปเดตให้ให้คนใช้งานจริงอ่ะได้ได้มีส่วนมีส่วนรู้เห็นมีส่วนพิจารณาด้วย
ฮะ
มันแค่กลุ่มกลุ่มคนกลุ่มเดียว
อืม
หมอ ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอธิบายความรู้ให้
ไม่ได้
อ่า
ความรู้แต่
แล้ว
ห้ามขายของไง
กลายเป็น
ใช่
พูดง่ายๆห้ามขายของ
อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายมีสิทธิ์อธิบาย
มาแทน
ใช่
แทน
ไม่ให้ความรู้ก็ได้แต่ว่าถ้าพูดถึง
ใช่
โอ้โห product ไม่ได้
ผลิตภัณฑ์มันก็เลยเกินไปมี product ปลอมด้วยไง
คือไม่ไม่ให้ความรู้ก็ไม่ได้ต้องส่งว่า
ใช่ไหม
ไม่ได้
ดุลพินิจด้วย
เออ
คำว่าดุลพินิจเนี่ยอันตรายมาก
ฉันเป็นพรีเซนเตอร์คลินิกอ่ะขนาด
อืม
ไม่ได้
หมอจะฉีดให้ฉันอ่ะจะต้องปิดกล่องอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไม่ได้เลย
หมอต้องปิดกล่องอย่างนี้คือหมอ
ใช่ ห้ามมีโลโก้
ถ้าสมมติเห็นโลโก้หรืออะไรหมอก็โดน
โดนเลย
ผิด
เลยนะ
ต่อไป
จรรยาบรรณแพทย์
ต่อไปใช่ต่อไปยาเถื่อนก็เข้ามา
ถูก ถูก
อีกเยอะ
เอ้า
แต่วันนี้สมมติสมมติยายบุ๊กโกะจะฉีดให้ฉันเนี่ยได้เพราะบุ๊กโกะไม่ใช่
งงนะ ฮะ
อันนั้นหนูหมอ
หมอ
ใช่
เถื่อนค่ะ
จริงเหรอ
กระโดดจับเลย
หมอบุโกะอย่าง
ใช่
ก็ถึงบอกว่าเป็น
เงี้ย
คือ
หมอเถื่อนเนี่ย
คือ
เออ
ได้
แพทยสภาไม่ไม่มีวอของเราให้ยึดไง
เออ
เออเห็นไหมล่ะ
ใช่ไหมล่ะเหมือนวันเนี้ย
วันนี้คุณหมอขอฉีดให้คุณมดดำนะคะเออ
สมมติวันเนี้ยหมอสมมติหมอจะฉีดโบท็อกฟิลเลอร์ให้ฉันยี่ห้อเนี้ย
ใช่ใช่
เออ
หมอต้องปิดกล่องอย่างนี้
เออห้ามเห็น
ใช่ใช่
คือ
ห้ามเห็นอะไร
ยี่ห้อ
คือคือพี่อ่ะเป็นเป็นตอนตอนนี้เป็นนักธุรกิจด้วยอีกส่วนหนึ่งก็เป็นกรรมาธิการด้วยกรรมาธิการก็จะเหมือนแบบแล้วแต่
เลย อืม
แต่อะไรอะวงที่อยู่แต่พี่อยู่สคบก็จะมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่เป็นคลินิกเป็นคลินิกเถื่อนอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกัน
เยอะครับ
อืมอืม
พี่เอกจ๋าพี่เป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่เริ่มคลุกคลีอยู่ในวงการความสวยความงาม
ใช่ใช่ ครับ
ช่องโหว่ตอนนี้เยอะมากตำรวจไปบุกจับคลินิกเถื่อนทำไมทุกวันนี้มันเยอะ
เยอะ
มันขึ้นกันง่ายเหรอพี่
จังเลยพี่
เออเดี๋ยวนี้
คลินิกเนี่ย
ต้องต้องต้องขอบคุณพี่ธนกิจเพราะว่า
ทำไมคลินิกมันขึ้นง่ายจัง
<laughs> ถึงได้แบบมันมีคลินิกเถื่อนเยอะมากจริงๆยาปลอมก็เยอะ
อืม
อืม
แล้วก็สงครามราคาคือ
สู้กัน
สู้กันแล้วก็คนที่ไม่ใช่หมอออกมาเยอะออกมาเอามามาขายของเยอะ
อืม เอาวิธีแรกเลยเราจะรู้ได้ไงว่าเอาตรวจสอบง่ายๆสมมติเราไปเดินที่ไหนนะมันจะคลินิกเยอะมากเลยตรวจสอบไงว่าอันไหนเถื่อนอันไหนแท้อะ
คือ คือการจดสถานพยาบาลน่ะมันจดได้หมด
ฮะ
จดได้หมดแหละ
มีมีอักษรขาวเออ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 ฟอนต์ฟอนต์เขียวแล้วก็
โอ้เหรอ
background สีขาวจดสถานความแต่ถึงเวลาผู้เปลหมอ
มาสวม
เถื่อนมา
หมอสวม
บางครั้งเจ้าของยังไม่รู้เลยว่าหมอจริงหรือเปล่าเพราะใบปลอม
ถูก
อ้าว
อย่างพิมพ์ริพายโดนใบปลอมมาว่าเขียนมาแล้วก๊อปมาส่งตัวสำเนามาให้
มันตรวจสอบไม่ได้เลยเหรอพี่มันเช็คเข้าไปใน
มันจริงๆ
เราไม่ตรวจ
สารระบบ
อ่ะมันมัน
สอบ
ไม่ได้เหรอ
search จริงๆมัน
มากกว่า
search เข้าไปได้แต่ใครจะเข้าคลินิก
ถูก
มันจะต้อง search เพราะ
ไป search
เซิร์ฟแพทย์สภา
ส่วนใหญ่จะเชื่อเชื่อถือคลินิกนั้นมากกว่า
เออ
ว่าเป็นหมอนะว่าอะไร
ว่าเออคลินิกนี้ได้มาตรฐานเออแล้วก็อย่างพี่อ่ะพี่พี่มีบริษัททำยาทำฟิลเลอร์ทำความงามด้วยพี่ก็จะ train เป็นว่าสถาบัน บี เอ เนี้ยยอมรับอันนี้เป็นหมอนะ
ครับ
มีโล่มีกับมีประกาศนียบัตรว่ามา
อืม
train แล้วนะถึงจะให้ฉีดได้
คือเอาง่ายๆอย่าง
อืม
ถ้าไม่มีนี่ไม่ไม่ไม่ฉีดเลย
อย่างล่าสุดเนี่ยไปบุกจับหมอเก๊คาคลินิกกลางเมืองพระพระสมุทรเจดีย์ฮะ
อืม
กำลังฉีดยาให้คนไข้เลยนะ
โอ
ฮะ
้
เออ
ป้าคนไข้นี่หน้าถอดสีเลยฮะหลังรู้ว่าคนที่รักษาไม่ใช่หมอเรื่องนี้คือตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจค้นอาคารพาณิชย์สามชั้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเองแถวบ้านแกเนี่ยแหละ
โอ้ตาย ฮะ
นะฮะบริเวณด้าน หน้าร้านก็เป็นคลินิกชื่อคลินิก
หน้าร้านก็น่าเชื่อถือนะ
ใช่ก็เป็น
เวชกรรม
น่าเชื่อถือ
เออมันก็ดูเป็นคลินิก
คลินิกทั่วไปเลย
พรหมรักษ์เนี่ย
อะเนอะ
เชยเชย
นะฮะ ชื่อพรหมรักษ์การแพทย์ซึ่งนางสาวณัฐฐานาพรเนี่ยเภสัชกรชำนาญการพิเศษบอกว่าหลังจากที่มีการร้องเรียนจากคนไข้รายหนึ่งที่เข้ามาตรวจรักษาภายในคลินิกก็ยืนยันว่าบุคคลที่ตรวจรักษาให้ยาไม่ใช่บุคคลที่ตรงตามป้ายชื่อ
อ่าเขา
อ๋ออันนี้เขาดูเขา search ดู
อ๋
ตรวจสอบนะ
แสดงว่าเขา search ดูอัน
อ
และ
เนี้ย
เออ
ที่พีคไปกว่านั้นก็คือคุณป้าที่นั่งอยู่อะเข็มปักไป
ไม่
อ่
แล้ว
ไม่ไม่
ฉีดอยู่
า
ไม่ไม่ตรงตามป้ายแต่เป็นหมอหรือเปล่าไม่เป็นด้วยใช่ไหม
แล้ว
ไม่เป็นหมอด้วย
ส่วนไม่ได้เป็นหมอด้วย
ไม่ตรงแล้วไม่เป็นหมอด้วยเออ
เจ้าของตึกเนี้ยเจ้าของคลินิกอ่ะเป็นเอ่อขออนุญาตถูกต้องแต่คนที่นั่งอยู่ในนั้นน่ะไม่ใช่หมอ
ไม่ใช่หมอ
อ๋อโหน่า
ซึ่งคุณป้าก็ไม่รู้
อืม
กลัวนะ
แล้วคุณป้าบอกว่าเฮ้ยอันนี้ใกล้บ้านแล้วมาทุกทีเลย
เวลาปวดก็จะมาหาที่นี่
ใช่
คือเจ้าของคลินิกก็ถูกแจ้งข้อหานะฮะเป็นผู้อนุญาต สถานพยาบาลไม่จัดให้มีผู้ประกอบการวิชาชีพก็คือเอาง่ายความจริงจะต้องเป็นหมอ
ไม่อนุญาต
ใช่ใช่
มันต้องเป็นหมอ
ในการรักษา
แต่อาจมีไปมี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 ได้ที่ว่าหมอแขวนวอแต่ไม่ใช่หมอคนนั้นมาประจำเวรอาจ
อ่า
ก็
จะสับเป็น
อืม
คือไม่หมอ
คนอื่นแต่กฎหมายก็ยังไม่ได้นะ
ก็วน
ปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นยังไง
กฎหมายว่าใครแขวนคนนั้นต้องตรวจ
คนต้องต้องทำไงคน
หมอคนนั้นต้อง
ต้องตรวจ
ต้องรักษาใช่
อยู่ถ้าถูกแขวนป้ายนั้น
ในเวลานั้นเลยใช่ใช่
เออ
โดนจับเรื่องนี้ไม่พอนะโดนจับเรื่องปล่อยเงินกู้ด้วยเพราะดันไปเจอตรวจค้นในคลินิกไปเจอบัญชีแบบปล่อยกู้
สรุป
คลินิกปล่อยเงินกู้ด้วยเหรอ
คลินิกนี้นอกจากรักษาแล้วยังปล่อยเงินกู้ด้วย
อะไรอ่ะ
ปรากฏว่าอีกหนึ่งเรื่องที่มีผู้เสียหายออกมาร้องเรียนกันเนี่ยให้ไปตรวจสอบคลินิกเสริมความงามอันนี้อยู่ในเมือง
ครบวงจร
อืม
อืม
อยู่เกษตรนวมินทร์นี่เอง
เออไม่ไกลจากเนี้ย
ครับ หมอศัลยกรรมเถื่อนเหรอ
ปรากฏว่าเป็นหมอศัลยกรรมนะฮะเป็นหมอศัลยกรรมเถื่อนเชื่อไหม
อืม
ศัลยกรรมไปศัลยกรรมทำใบหน้าเขาเสียโฉมอ่ะคือยังไงรู้ป่ะให้ยาเกินขนาดจนส่งผลกระทบต่อร่างกาย
อืม
โอ้โห
ผู้เสียหายอายุเพิ่งสามสิบเอ็ดปีฮะ
ครับ
ครับ
ผู้เสียหายเขาเล่าอย่างนี้เมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคมปีที่แล้วเนาะได้รับการผ่าตัดศัลยกรรมตอนนั้นไปทำลดขนาดหน้าผากแล้วก็ลดก็คือคนเราบางทีไป
โอ้
อ่าอ่า
อัดสารเหลวเยอะเออ
อืมไปใส่แผ่นเพลท
ใส่
สมัย
อะไรเงี้ย
เพลทหน้า
ก่อน
อืม
ผากเนี่ยแล้วก็ไปแก้จมูก ปรากฏทั้งหมดแสนหนึ่ง
โอ้โห
อืม
ค่าใช้จ่ายในแสนหนึ่ง
ได้ไหมคุณเอกทำขนาดนี้ทั้งใส่ทำหน้าผากใส่เพลททำจมูก
นะ
แสนหนึ่งได้ไหมราคานี้ได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ตาม
ไม่มี
ไม่จริง
ปกติละ
หรอก
จริงๆความงามคือศิลปะอย่างที่บอกว่าการที่ให้ราคาเท่าไหร่เนี่ยมันอยู่ที่หมอคนนั้นมีความชำนาญแค่ไหนมากกว่า
ฝีมือ อ่าศิลปินคนนั้นเก่งแค่
ถามเอา
ใช่ใช่
ไหนอ่า
ง่ายๆจมูกอะถามว่าเอาไปหมอหมดเอาหมอถูกต้องเลยนะ
ใช่ ใช่ มีตั้งแต่เจ็ดพันถึงเจ็ดแสนหรือล้านหนึ่ง
หมอ ห้าพันด้วย
ใช่ห้าพันก็มี
ห้าพันจนถึงล้านหนึ่ง
ใช่
อืม
มันอยู่ที่ความชำนาญ
ของคุณหมอคนนั้น
ถูก
ใช่ครับ
ซิลิโคนก็มีหลายแบบ
ใช่ครับ
อืม
แบบเอาจริงมันก็ไม่ได้ต่างกันหรอก <laughs> ตรง
ใช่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 
ซิลิโคนมันอยู่ที่ฝีมือของหมออะว่าหมอแล้ว
ใช่ ฝีมือใช่ฝีมือ
เก็บงาน
ก็ชื่อเสียงของหมอจะเก็บงานแค่ไหน
ใช่ใช่
อืมอืม
ปรากฏว่าไงรู้ไหมฮะตอนแรกคิดเขาแสนหนึ่ง
ครับ
ก็เสนอเอางี้เธอรีวิวให้ฉันหน่อย
เออ
เออเออ
รีวิวเดี๋ยวเหลือหกหมื่นห้าเอ้ยแปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าไปนะอ่าโอเคเออสมเหตุสมผลอืม
ช่วงแรกเนี่ย ผ่าตัดอาการยังปกตินะฮะแต่ผ่านไปไม่นานเริ่มรู้สึกว่า
ชาละ ชาใบหน้า
มันชาที่หน้า
อืม
อืม
แล้วทราบว่าตอนที่หมอทำเหมือนหมอให้ยาเกินขนาดแต่เนื่องจากคิดว่า เออเขาเป็นหมอนะ
ก็เลยไม่ได้ติดใจ
อืม
ก็ไม่ได้ติดใจอะไร
อะไรเขาต้องรู้มากกับเราอยู่แล้ว
พอผ่านไปเกือบหนึ่งปีมีข่าวว่าเป็นหมอปลอมฮะ
โอ้โห
เออ
จึงเข้าไปสอบถามในเพจทราบว่าแพทย์ที่ทำการผ่าตัดให้อ่ะเป็นหมอปลอม
อืม
โอ้โห
อืม
เป็นเราเราก็หน่อยแดก
ใช่
หน่อย
คน
เออ
สิเอาอะไรมาใส่ให้เราอ่ะ
คนนี้ยังไม่น่าสงสารเท่าอีกคนหนึ่งอีกคนนึงอ่ะคือพอเขารู้อ่ะเขาเที่ยวไปตามหาหมอคนเนี้ยปรากฏย้ายไปหลายคลินิกด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่
ย้ายไปเรื่อย
หมอย้ายไปหลายคลินิก
หมอปลอมเนี่ยนะ
เพราะใช่ครับหมอคนนี้
โอ้โห
เขาเรียกเดินเวรทุกที่ไง
ใช่พอไปถึงที่นี้นี้
เดินเวรค่า บี เอฟทุกที่
บอกหมอคนนี้ไม่อยู่แล้วไปอยู่คลินิกนู้นเขาก็ตามไปคลินิกนู้นบอกไม่อยู่ไปอยู่อีกคลินิกหนึ่งนั่นแปลว่า
ๆย้ายไปเรื่อย
ทุกหลายคลินิกมีหมอคนนี้เข้าไป
แสดงว่าแต่ละคลินิกไม่ได้มีการตรวจสอบเลยว่าหมอจริงหรือ
ก็นั่นน่ะสิ
การทำซิลิโคนตรงเนี้ยน่ากลัวมากเคส
ไม่จริงในการมาทำ
อืม
ช่างแต่งหน้าพี่ก็ก็ตายเลยนะ
โอ้ย
เพราะ
เพราะ
เหรอ
มันเกี่ยวกับเส้นประสาท
ตาย
ไปทับเส้นประสาทเราไม่รู้ตัวเริ่มเป็นอัมพาตครึ่งซีกอ้าวทำไม
เส้นประสาทมันเยอะ
อืม
คนทำผมพี่ประจำสระผมไม่มาเขาให้ไปรีวิวหน้าผากตอนหลังก็มารู้ทีหลังคือแบบติดเตียงอีกสักเดือนหนึ่งเสีย
อืม
ๆเสียชีวิต
ชีวิต เพราะไม่รู้เพราะไปทำตรงนี้แหละคนทำด้วยความไม่รู้อันนี้เสียบอกเขาให้ไปรีวิวหมื่นสองหมื่นบาทราคาพิเศษทำหน้าผากสาว
เออ
อืม
สาวเพศสองสาวสองนี่แหละก็แบบเอ้า เสียเราบอกว่าเราไปโรงพยาบาลเดี๋ยวพี่พี่ช่วยเงินให้พี่ช่วยห้าหมื่นคือให้เขาเรียกอะไรคนอื่นเอาแต่พี่ช่วยห้าหมื่น
อืม
เออให้ไปรักษาตั้งแต่แรก
อะไรเงี้ยอุตส่าห์เออ แต่เขาไม่ยอมไปซึมเศร้าแล้วตอนหลังก็ติดเตียงแล้วก็เสียเลย
โอ้โห
ความความความที่แบบคนที่สองนี่คือโดนอะไรรู้ไหมคะ
อันตรายอันตราย
เดี๋ยวนี้เรียกอะไรแก้จมูกแบบ
อืม
open นะ
เปิดเอามาแบบว่า
อ่า
ทำ
open คือใช้
เพ่
จมูก
กระดูกหลังหูอะมาทำจมูก
อืม
อ่า
แล้วก็มีนายหน้าด้วยนะ
อืม
เขาบอกเคสที่สองเนี่ยมีนายหน้าด้วยมีการจ่ายเงินไปแล้วด้วยหลังผ่าตัดเนี่ยเอาซิลิโคนเก่าออกผ่านไปได้สามอาทิตย์นะฮะ คลินิกโอนเงินคืนให้
ฮะ
ฮะ
โดยไม่ได้แจ้งเหตุผลจ้ะ
ทำเสร็จไปแล้วเลยนะ
ทำเสร็จแล้วคืนเงินให้ต่อมา
อืม
อะไรวะ
ได้ประสานตัวแทนที่ติดต่อกับหมอรายนี้แจ้งว่าหมอเนี่ยได้ย้ายคลินิกไปอยู่แถวทาวน์อินทาวน์
โอ้โหในเมืองด้วย
อ๋อ
ยิ่งใกล้
นะเนอะ
เริ่มใกล้ๆ
โอ
ขึ้นมาอีก
เข้ามาเรื่อยแล้วนะ
้ในเมืองแล้วเออ
ใกล้บ้านเลยใช่ไหม
ใกล้บ้านมาเรื่อยๆแล้วนะ
หากต้องการรับบริการเนี่ยนะฮะก็ขอให้ไปที่คลินิกแห่งใหม่
เธอ
โอ้ยตายละ
อืม
เธอก็ไปตามหาหมอรายนี้นะฮะ
เออ
แต่ยังไม่ได้ทำการแก้จมูกเพราะอะไรต้องขูดสารเหลวออกจากจมูกก่อน
อ่า
เออ
อ๋อ
ด้วยวิธีการคือหมอเนี่ยได้ขูดสารเหลวออกมาโดยการผ่าตรงกลางจมูกอะ
ครับดีเลย
อืม
แล้วเอาเนื้อออกมาก่อน
เอ้ยน่า
อืม
ก่อนจะเย็บแผลตรงกลางจมูกอะ
กลัว
อันนี้ก็น่าสงสารมากตรงนี้
กลางตรงนี้เลยเหรอ
กลางนี้เหรอ
เลยเป็นรอยตะขาบกลางจมูกค่
เห็นเป็นแผลเป็นเลยเหรอ
กลาง
ะ
ซึ่ง
โอ้
ตรงนี้นะ
มันไม่มีส่วนใหญ่เขาจะต้องเย็บข้างในทำให้เป็นรอยแผลเป็นผ่านไปสามเดือนฮะถึงเวลานะ
ตายแล้ว
ถึงเวลานัดปุ๊บเสริมจมูกหมอกลับย้ายไปคลินิกย่านลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดอีกแล้ว
อ๋อใกล้บ้านอีก
วนอยู่แถวนั้นน่ะวนอยู่แถวนั้นน่ะ
เริ่มใกล้บ้านพี่มด
ใกล้สิบแปดป่ะ
เดี๋ยวจะไปสิบแปดแล้วนะ
แล้วค่ะ
ปรากฏกระทั่งมีข่าวว่าหมอปลอมอ่ะจึงไป
เจ็ดสิบเอ็ดละ
เออ
สอบถามเอเจนซี่อ้างว่าถูกหลอกใช่ไหมเอเจนซี่บอกว่าถูกหลอกเหมือนกัน
อืม
ไอ้ซี่ก็โดนหลอกเหมือนกัน
อืม
ตายละ
ก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องนอกจากนี้เธอยังได้ผ่าตัดกระดูกอ่อนหลัง
เออ
หลังหู
หูอ่ะกระดูกอ่อนที่เราอยู่หลังหูเนี่ย
ที่ตอนแรกจะมาทำจมูกใช่ไหม
ถูกเพื่อนำไปเสริมจมูกแต่อัลตราซาวด์ดูกลับพบว่านะฮะมันเป็นอ่ะผ่าของกูไปแต่ไม่มีแล้วค่ะกระดูกอ่อนหลัง
ใช่ไว้ข้างหน้า
เอาไปไหนก็ไม่รู้
กลายเป็นซิลิโคนทั้งดุ้นเลยไม่มี
โอ้ยตายแล้ว
ผ่า
เออ
กระดูก
ไปเฉยๆแต่ว่าซิลิโคนแทน
ผ่าให้เจ็บ
เลยโดน
อะไร
เล่น
ผ่าเล่น
เนี่ย
ถูก
เลยอ่ะ
น่าสงสารอ่ะ
เท่ากับอะไรรู้ไหมฮะ
ถูกผ่าเล่นๆเหรอ
ถูกผ่าตัดหลังหูเล่นๆ
คือกรีดเล่นๆแล้วก็เย็บกลับงี้เหรอ
อืม
ๆให้รู้สึกว่ามีเจ็บๆหน่อย
หมอรายนี้ยังให้ยาเกินขนาดจนทำให้ปัจจุบันเนี่ยเธอมีอาการแพนิคฮะหัวใจของเขาเต้นเร็ว
โอ้ยตายแล้ว
อืม
ต้องใช้ยาลดความดันอยู่ตลอดเวลาเลยซึ่งตอนนั้นไม่ได้สังเกตว่าตัวเองอ่ะโดนหมอปลอมหรือเปล่า
อืม
มาทราบภายหลังจึงอยากจะร้องเรียนเรื่องนี้ว่าเฮ้ยมันควรจะจริงจังมากๆเลยปรากฏว่าวันนี้เอาจริงนะฮะหมอ กลายเป็นหมอปลอม
เยอะ
ใช่
มัน
กลายเป็นหมอปลอม
หมอหมอจริงอยู่ยากเดี๋ยวนี้
ข่าวบางข่าวอ่ะหมอที่ทำอยู่ในคลินิกเสริมความงามอ่ะบางทีจบป หก
แล้วเราจะตรวจสอบได้ยังไงอะว่าเขา
มหกอะไรเงี้ยม
เอาจริงๆอย่างคลินิกที่ทั้งหมดเนี่ยเบื้องต้นคืออะไรมั้ง
จริงหรือไม่จริงอะ
ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่
คลินิกก็ถูกต้อง
อืม
ใช่ใช่
คลินิกถูก
ถูกไหมคลินิกทอง
ใช่
ต้องตามกฎหมาย
ถูกต้อง
ใช่
หมดมีแพทย์ด้วยนะมี
อืม
อืม
แพทย์ขึ้นทะเบียนประจำคลินิกถูกต้องด้วย
แขวนวอไว้ใช่
อืม
แต่สังเกตหมอที่ให้บริการหลายเคสเป็นหมอแทนไง
อ่า
ใช่
เป็นหมอแทนจึงต้องตรวจสอบเพิ่มว่าที่มาของหมอเป็นไงวันนี้รองเลขาธิการอย.เขาตรวจคลินิกตรวจพบว่าไงนะฮะคลินิกใช้ยาไม่ได้ผ่านการขึ้นทะเบียนด้วยซ้ำไป
อืม
โอ้โหหนักเลย
ใช่ เดี๋ยวนี้ยาเถื่อนเยอะต้องระวัง
เช่นยาชาเนี่ย
อืม
สมมติคุณใช้ยาชาผิดเนี่ยยาที่ใช้ทางเส้นเลือดเนี่ยเอาจริงนะที่กล่าวอ้างว่าใช้เพื่อการชะลอวัยเนี่ยแล้วก็ยาแก้อักเสบก็ใช้ผิดหมดเลย
อืม
ตายได้ใช่ไหมพี่ถ้าใช้ผิด
ตายได้ถ้าใช้เกินขนาดนะใช้เกินทุก
ยาชาเนี่ย
โอเวอร์โดสใช่ไหมคะ
อย่างเกินขนาดใช่
มันเสียสามารถเสียชีวิตได้เลยนะ
ใช่ใช่
พี่จ๋าเอาจริงนะวันนี้คลินิกอะ
อืม
เราต้องเข้าอย่างมั่มเองต้องยอมรับมันไปหาหมอต้นทุกอาทิตย์เลย
มีคนดูแลใช่
อืม
อืม
หมอต้นเก่งเก่ง
ทุกอาทิตย์มั่มต้องบอกว่าไปหาหมอที่แบบว่า
อืม หมอต้นเก่ง
คืออ่ะเรามั่มก็สบายใจไป
ที่ที่อยู่ในวงการที่รู้ไงว่าหมอคนไหนเก่งไม่เก่งยังไง
แต่วันนี้คนทุกคนอะอย่างมา
ใช่
เด็ก
เด็กๆเนี้ย ทุกคนอ่ะมันก็ต้องเอาที่ราคาก่อน
อ่าถูกต้อง
ใช่
เพราะเป็นทุกคนเป็นมนุษย์เงินเดือนเราไปว่าเขาไม่ได้หรอกว่าเขา
จริงๆจริงๆแนะนำไม่
แล้วคลินิกเดี๋ยวนี้มีทางเลือกเยอะ
มันสู้ราคาถูกเกิน
ไม่อยากให้ ไม่อยากให้ดูราคาเป็นตัวนำ
ค่ะ
อยากให้ดูดูการการประวัติการอยู่มานานแค่ไหนแล้วก็ยาเนี่ยมีใบ cer จากทุกที่หรือเปล่าแต่บางที่ก็ยังมี cer ปลอมนะ
อ่า
เหรอ
อ้าว
ยังมีใช่ใช่มี
แล้วจะตรวจสอบยังไงเอาง่ายๆแบบสมมติสอนให้คนดูเนี่ยเวลาเข้าไปตามคลินิกตรวจสอบไงให้เรามั่นใจว่าคลินิกเนี้ยไม่ใช่มีหมอปลอมหรือว่าใช้ของดีจริง
เออนี่แหละ เออ search ชื่อก่อนมันมีเช็คชื่อหมอได้แต่ต่อให้หมอจริงแต่ถ้าหมอไม่ชำนาญอีกอะเข้าใจไหม
ๆอ่า
ก็ได้
เออคือยาเนี่ยบริษัทยาอย่างพี่มีบริษัทยาความงามอยู่มีโบท็อกมี
อืม
โบท็อกฟิลเลอร์เวลาพี่เอกเป็นคนนำเข้า
ฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์เนี่ยเหมือนสีอะถ้าเกิดเขียนให้สวยก็เหมือนอาจารย์ถวัลย์
อืม
อ่
อาจารย์เฉลิมชัย
อื
า
ถ้าเขียนให้ไม่สวยก็เหมือนศิลปินริมถนน
ม โอ
อ๋อมันอยู่
เข้าใจคำนี้
้
ที่คน
ไหม
มันอยู่
ฉีด
มัน
ใช่
ที่ฉีดที่ปั้น
คือความเชี่ยวชาญศิลปินคน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
นั้น
มันคนสมมติเราฉีดฟิลเลอร์ไปเนี่ยอยู่ที่ว่า
ใช่ ไม่ไม่ใช่ฉีดยี่ห้อนี้สวยทุกคนนะ
อ๋อที่หมอเขาต้องปั้น
ใช่
ไม่ใช่
อย่างนี้เราก่อน
ใช่ใช่
เออ
ให้มันเข้าที่
อยู่ที่คนเดิน
ใช่
ถูกต้องไหม
เข็ม
ใช่
แต่ที่
อ๋อถึงว่าเวลาเขาฉีดเขาจะเหมือนวาด
ฉีด
นั่นแหละ
เข็มไปในนั้นน่ะ
โบท็อกฉีดไม่เป็นตาก็ตกได้
เออ
เออ
คือฉีดเป็นตาหยุดเลยปากเบี้ยวได้
อืม
มันก็มีถึงบอกว่ายาเนี่ยมันคือใบประกอบโรคศิลป์โรคศิลปะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะใช้เนี่ยมันต้องมันต้องให้ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญคือไม่ใช่ว่าเป็นหมอเป็นหมอผิวหนังที่ชำนาญไม่ใช่คือเดี๋ยวนี้มันประเทศไทยมันไม่มีหมอเกี่ยว
ใช่ ค่ะ
anti aging ไม่หมอไม่ไม่เคยมีหมอเกี่ยวกับความงามโดยตรงเพราะนั้นมันมันก็เป็นช่องว่างอีก
อืม อืม
ฉันเป็นหมอ จี พี คุณไปโฆษณาได้ยังไงโดนอีกมันกฎหมายมันก็ยังเกี่ยวกันอีก
ฉันก็เริ่มรับกันอยู่
ไม่สามารถพูดได้
อืม
แล้วแล้วดูยังไงล่ะเราเป็นบริษัทยาเราก็เราก็ได้แต่แค่อันนี้มี cer จากเรานะว่าผ่านการรับรองมาแล้วจากที่นี่ที่สถาบัน training เราของพี่เนี่ยเป็นบริษัทยาพี่ก็ร่วมกับสถาบัน training ที่มีความรู้เอาหมอจากต่างประเทศเข้ามาสอนสอนวิธีการเป็นยังไง
อืม
character ของยาเป็นยังไงถ้าไม่ชำนาญจริงถ้าเราปล่อยไป เรารับผิดชอบอีก
อืมเอาหมอจริงๆมาสอนใน
หมอฉีด
training ของเราก่อนจะใช้ของของเรา
ใช่ใช่ใน training หลักสูตรใช่
อย่างน้อยยาต้องแท้ด้วยนะ
อ๋อ
ยาต้องแท้
ยาต้องแท้ด้วยไงอืม
ถ้ายาไม่แท้นี่ มันมียาไม่แท้ตอนแรกก็ฉีดตึงนะ
อ่าใช่
อืมอืม
สักพักดื้อยา
ใช่
ขาย
ใช่เดี๋ยวนี้ไอ้เรื่องยาแท้ไม่แท้เพราะว่าทุกวันนี้ยามันเริ่มถูกแล้ว
ดื้อยา
ใช่
ใช่ใช่
ว่าของปลอมมาในราคาไม่ต่างกันแล้ว
คือถ้าเป็นหมอจริงอ่ะหมอจริงเขาไม่ไปเสี่ยงตัวเอง
ใช่
ใช
ใช้ยาปลอมอ่
เออจริง
ใช่ใช่
ยู่แล้ว
ตอนแรกฉีดก็ตึงตอนหลังตาก็ตกนะ
กฎหมายค่อนข้างแรง
เอออืม
ใช่ไหม
กฎหมายแรงเฉพาะคนที่ทำถูกกฎหมาย
เออ กฎหมายแรงเฉพาะกับคนที่
ก็ เจ็บปวด
<laughs> ทำถูกกฎหมาย
ทำถูกกฎหมาย
อะไรอ่ะพี่
ยิ่งทำถูกยิ่งกฎหมายแรง
อ้าวถ้าหมอเถื่อนมันไม่มีไงพูดให้ตายก็ไม่โดนไม่โดนยึดวอ
เออ
แต่ถ้าหมอจริงพูดนิดนึงโดนเลย
โดนเลยยึดอยู่นี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พักใบพักใบปุ๊บยึดเลย
เออมันไม่มีวอยยึด
ใช่
อืม
แต่ถ้าทำคนตายหรือผิดพลาดไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เอ้าเฮ้ย ได้เหรอ
เป็นแหละ
มันมันอาจจะพูดเยอะไม่ได้เพราะว่า
ไม่มียังยังยังไม่เจอเคสเป็นยังไม่
มันเป็นช่อง
มันเป็นเรื่องของกฎหมายเนอะ
เจอเคสเป็น
โหว่มัน
ยังไม่
เออ
เป็นช่องโหว่ของเขาอยู่
เจอเคสเป็น